สวัสดีครับ ใครใครก็เข้าครัววันนี้อยู่กับอาร์มนะครับ เห็นไหมเอ่ย แฟนคลับพี่โป้งอันนี้เห็นพี่โป้งใส่ก็เลยใส่ตามนะครับ <laughs> วันนี้อาร์มก็มีเมนูนะครับรักสุขภาพนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่แบบไม่ค่อยไม่ต้องได้ปรุงรสชาติอะไรนะครับ ก็จะเป็นรสชาติที่ออกมาจากวัตถุดิบที่เรามาทำนะครับ ชื่อเมนูว่าปอเปี๊ยะสดรวมมิตรนะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ ครับสำหรับส่วนผสมนะครับ ตัวแรกเลยก็คือแผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะครับ เป็นชนิดแช่แข็งนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็เวลาจะคลายเย็นก็ให้เอาออกมาจากช่องแช่แข็งเนาะแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับอย่าเพิ่งแกะซองนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศเข้าไปเนี่ยแผ่นแป้งของเราเนี่ยมันจะแห้งนะครับ นี่กำลังดีนะ จากนั้นก็เป็นตัวแฮมนะครับ ก็อาร์มใช้วิธีเข้าไมโครเวฟอุ่นนะครับ ให้มันอุ่นขึ้นมานะครับ ก็คือมันสุกอยู่แล้วเนาะอุ่นให้เขาอุ่นนิดนึงนะครับ ตัวผักนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับ วันนี้มีทั้ง หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ลวกสุกนะครับ แครอทสดนะครับ แล้วก็เห็ดชิเมจิก็ลวกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นหอมตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับโอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมาตัดแต่งตัวแผ่นปอเปี๊ยะก่อนนะครับ วันนี้เราจะดีไซน์ให้มันมีความสวยงามขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็เริ่มนะครับ พับตัวแผ่นปอเปี๊ยะแบ่งครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็กรีดให้หลุดออกจากกันนะครับ จากนั้นก็มาซ้อนทับกันครับ แล้วก็พับครึ่งอีกทีนึง พอพับครึ่งนะครับ แล้วก็พับปลายให้เป็นมุมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็คลี่ออกมา แล้วก็เราก็กรีดตามเส้นที่เราพับไว้นะครับ นี่ แบบนี้ครับ ให้ออกมาเป็นรูป รูปอะไรก็ไม่รู้ครับ อย่างเงี้ย <laughs> ให้ดูเป็นทรงแบบนี้นะครับโอเค ทำให้ครบแล้วก็เดี๋ยวเรามาห่อปอเปี๊ยะสดรวมมิตรกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำตัว ผักแล้วก็เห็ดต่างๆนะครับ รวมถึงแฮมด้วยนะครับ มาห่อนะครับ สาเหตุที่อาร์มใช้แฮมก็คือแฮมเนี่ยมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วเนาะ มันจะออกเค็มๆนิดนึงอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มนะครับ เราก็นำผักที่ลวกสุกนะฮะ วางเรียงไปเลย นี่ แล้วก็เห็ด สักสองดอก จากนั้นก็พับเลยครับ แล้วก็ม้วนเขา นี่ นะครับ สวยไหมเอ่ย ตรงนี้ก็จะพับลงหรือว่าจะวางไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย ถ้าเราพับลง ถ้าเราพับลงเนี่ย มันก็ ดูอันนี้สูงไป งั้นเราไม่พับดีกว่า ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ สุดท้ายก็ นำต้นหอมนะครับ มาผูก ใส่เข็มขัดให้เขานิดนึง นะครับ ผูกไปเลย จึ๊บ อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับปอเปี๊ยะสดรวมมิตร เดี๋ยวอาร์มทำให้เสร็จก่อนแล้วเราไปตกแต่งจานกันครับ โอเคครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ตกแต่งจาน วันนี้อาร์มนะครับ มีซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ ก็จะมาทานคู่กับตัวปอเปี๊ยะสดรวมมิตรของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยดีกว่า วางลงไปเลยครับ ชึบ อันไหนดี อันนี้ดีกว่า แล้วก็ อันนี้แอบ แอบลมนิดนึง อืม เสร็จแล้วค่อยๆหน่อย เดี๋ยวล้มครับ เสร็จแล้วครับ สำหรับเมนู ปอเปี๊ยะสดรวมมิตรนะครับ ทำง่ายๆมากเลยนะครับ ไส้ข้างในนี้เปลี่ยนได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้อัตราส่วนก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ food travel dot t v นะครับ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครีเอทีฟเขาจองแล้ว ต้องรีบให้เขาชิมก่อน บ๊ายบายครับ